สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้องสวัสดีเป็นไงคะเข้าสู่หน้าฝน
สวัสดีค่ะคุณพี่ ค่ะ ค่ะ
พายุ
ก็ยังต่ออีกเดือนหนึ่งนะ work from home <laughs> จากเดือนนี้เราก็โอเคแล้วนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะเริ่มเบื่อหรือยัง
ยังต่ออีก ค่ะ นะเราก็นึกว่า เราก็มีเบื่อบ้างไม่เบื่อบ้างก็ว่ากันไปอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็เรารายการปุ่นหน่อยปล่อยข่าว
ค่ะ
ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ค่ะ
ไหนๆก็ทุกคนก็ จัดแคมเปญกันกระหน่ำ summer sale แล้ว
อ่าฮะ
เราก็เลยเอามาอยู่ในช่วงของปุ่นหน่อยปล่อยข่าวช่วงที่2
เราก็จะมี new normal เหมือนชาวบ้านเขาเหมือนกันใช่ไหมคะ
นะ
<laughs> เราก็เป็น new normal
ก็ <laughs> New Normal ใช่ไหมเอางั้นก็จะได้ไม่ต้องตกเทรนด์ก็
<laughs> ใช่ ค่ะ
เราก็จะมีแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกก็เป็นการพูดถึงข่าวอาจจะมีอัปเดตของข่าวใหม่และก็ข่าวเก่า
ค่ะ อืม
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็ช่วงที่2ก็คือเราเปิด ประตูดูแคมเปญ
ค่ะ
ก็พี่น้อง PR
ผู้ประกอบการอสังหา
ผู้ประกอบการ รายไหนท่านไหนจะส่งมาให้เราช่วยโปรโมทช่วยขายของเราก็ยินดีนะคะก็คือเราจะอยู่ในช่วงที่2ก็คือช่วงที่เปิดประตูดูแคมเปญนะคะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกก็เข้าข่าวนิดนึง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็ทุกคนบอกว่า New Normal
ค่ะ
เราก็มี New Normal เหมือนกันช่วงที่ 2วันนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนพูดถึงหลังโควิด
ค่ะ อือหือ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใน แทบทุกธุรกิจรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนก็พูดถึงก็คือเรื่องของ New Normal หลังโควิดวิธีของคนจะเปลี่ยนไปยังไง
ค่ะ อือหือ
รูปแบบของการพัฒนาที่อยู่อาศัยจะเปลี่ยนไปยังไง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือทุกคน จุดเปลี่ยนที่เราพูดมาตลอดก็คือในเรื่องของการเอาออนไลน์เข้ามาช่วยขายเนาะ
ค่ะ มากขึ้น
อัน มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่ง
อืม
ส่วนที่ว่าการเอาออนไลน์เข้ามาช่วยขายเนี่ย จะจบดีลจะปิดการขายผ่านออนไลน์ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ยังจะต้องลุ้นกันอยู่เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดมาตลอดว่าที่อยู่อาศัยคือทรัพย์สินใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่สุดท้ายแล้วก็คนก็ต้องเข้าไปดู
อืม
ที่โครงการว่า แผ่นพื้น ลามิเนตที่คุณให้เนี่ยไม่มีเสียงไม่อีดออดอีดออดเนี่ยเหยียบแล้วมันเป็นจริงหรือ
อือฮึ ค่ะ
ไม่มีเสียงจริงหรือเปล่าอันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็น
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนก็คือว่าการนำข้อมูลผ่านออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ผ่านทุกช่องทางของการสื่อสาร
ค่ะ
เพื่อที่จะ ครั้งแรก
อือฮึ
ไม่ต้องให้คนมาดูโครงการ
ค่ะ
คือด้วยปกติคนที่จะซื้อที่อยู่อาศัยหนึ่งห้องหนึ่งหลังเนี่ย จะต้องไปดูโครงการเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง
อันนี้ให้ดูวิดีโอคอลไปก่อน
ให้ดูวิดีโอไปก่อน
เห็นภาพเสมือนจริง
ใช่ อันนี้
ค่ะ
คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เห็นภาพชัดเจน
หลายโครงการหลายบริษัททำค่ะ
หลายโครงการใช่ แล้วอีกอันนึงก็คือที่หลายๆคนอย่าง SENA เองเนี่ยเขาก็นำเอานวัตกรรมคือโซล่า
ค่ะ
เข้ามาใส่ จากเดิมเนี่ยเขาก็จะใส่คอนโด
อือฮึ
ส่วนตรงพื้นที่ส่วนกลาง
อืม
นะคะติดตั้งโซล่าแผงโซล่าให้กับลูกบ้าน
ค่ะ
แล้วก็โครงการบ้านเดี่ยว และล่าสุดก็ประกาศที่จะเอาเป็นทาวน์เฮาส์ติดโซล่า
อืม ค่ะ
ในทุกโครงการของ SENA อันนี้เหมือนเป็น
อืม
option เลย
ค่ะ
เหมือนกับคล้ายๆว่าซื้อบ้าน แล้วแถมปั๊มน้ำ
ค่ะ
ทำให้โซล่าแผงโซล่าเข้าไปอยู่บนหลังคาเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเริ่มประเดิมที่ เสนาวิวลำลูกกาคลอง 6 อันนี้ก็พื้นที่
ค่ะ
32 ไร่ตรงจริงๆ โครงการนี้มันมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์อันนี้ก็คือสิ่งที่
อือฮึ
SENA เข้าไปเพราะเขามองว่าอันนี้ มันเกิดในจังหวะที่ทุกคนทำงานอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
จริงๆ กลุ่มคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน และที่ต้องการประหยัดมากที่สุดเนี่ยว่าไปแล้วประหยัดพลังงานกับประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย
ประหยัดพลังงาน ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะทุกคนบอกช่วงเดือนเมษา
ค่ะ
ทุกคนแหมค่าไฟขึ้นชาร์จไฟขึ้นเยอะแล้วก็
ใช้ไฟก็เยอะ บ่นกันเป็นแถว
เป็นเท่าตัวค่าใช้จ่ายขึ้นมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนที่จะประหยัดต้องการประหยัดเงินในกระเป๋ามากที่สุด
ค่ะ
คือกลุ่มคนที่อยู่ทาวน์เฮาส์
อืม
นอกจากจากคุณที่จะประหยัดการเดินทางไม่ต้องมาทำงานแล้วเนี่ยในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันก็ต้องไม่พองด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เข้ามาทำก็ น่าจะเปิดตัวเปิดขายอย่างเป็นทางการก็ช่วงมิถุนายนนี้
อืมค่ะ
ที่เสนาวิวลำลูกกาคลอง 6
ค่ะ
นอกจากของกลุ่ม SENA แล้วของโกลเด้นแลนด์ก็มีการปรับหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเหมือนกัน
ในส่วนของรูปแบบบ้านเนี่ยเขาบอกไม่ต้องปรับมากเพราะว่าที่ผ่านมาเขาให้ความสำคัญในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ส่วนตัว
จ้ะ อืม จ้ะ
ภายในบ้านอยู่แล้วแต่เขาบอกว่า
อืม
โควิด-19 เนี่ย
อืม
มันทำให้เกิด New Normal จริงๆนะในหลายๆส่วนคือหนึ่ง ยอดขายคือช่วงแรกอะโอเคยอมรับว่ามันอาจจะ
จ้ะ
drop ลงไปนิดหนึ่งสัก week 2 week แต่พอ
อืม อืม
week ถัดมาเฮ้ยมันก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะน้อยกว่าช่วงปกติแต่ก็ถือว่ามันคือที่ไปดูเนี่ยคือ real demand ทั้งนั้นเลย demand จริง
ซื้อ ต้องการจริง
ใช่คนซื้อจริงแล้วก็คือตัดสินใจเร็วขึ้นด้วย
อืม จ้ะ
นะคะและอีกสำคัญอีก new normal หนึ่งคือ
อืม
คนที่เคยอยู่คอนโดมิเนียม
จ้ะ
หันมาซื้อ แนวราบมากขึ้นโดยเฉพาะทาวน์เฮาส์
อ๋อ
นะคะมันเหมือนพลิกด้าน
กลับด้านกันแล้วกลับด้านกัน
จากช่วงน้ำท่วม
เออ
แนวราบอ่วมกันเป็นแถวอ่วมอรไทยเลย
จ้ะ เออ
น้ำท่วม แต่คอนโดไม่ท่วมใช่ไหมคะแต่พอมาโควิด-19
อืม
เนี่ย
เออ
คือ คอนโดเนี่ยส่วนใหญ่พื้นที่ใช้สอยจะน้อยถ้าแบบคนงบน้อยนะ
อืม จ้ะ
ก็ยูนิตหนึ่งก็ไม่กี่ตารางเมตรใช่ไหม
อืม
พื้นที่ใช้สอยก็จะน้อย เฮ้ยแต่ถ้าไปซื้อทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งอย่างน้อยก็18ตารางวาใช่ไหมก็ยังมีพื้นที่ใช้พื้นที่ส่วนตัวเยอะไม่ต้องมานั่งเดินไปก็จะชนกันอะไรงี้เหมือนคอนโดไม่ใช่
อืม จ้ะ ก็อืม อืม อืม
นี่แหละมันคือปรากฏการณ์ใหม่ในช่วงนี้มันเหมือนพลิกด้านละ
จ้ะ อืม
นะแล้วก็ หลังวิกฤตเนี่ยเขาบอกว่า พื้นที่เช่าสำนักงานก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าหลายๆบริษัทมองว่าเฮ้ยไอ้แผนกเนี้ยที่คิดว่ามันไม่สามารถจะไป
อืม
work from home ได้มันก็ทำได้
เอาทะลึ่งได้เออ
มันก็ทำได้อะ
เออเออ
ทีเนี้ยอาคารสำนักงานจะเริ่มมีปัญหาแล้วหรือเปล่า
อืมอันนี้ก็ต้องปรับกันไป
เพราะเดี๋ยวจะใช่เพราะเดี๋ยวจะออกมาในตลาดอีกเยอะนะที่กำลังก่อสร้าง
ในอีกปีสองปี
ใช่พี่
อืม อันนี้ก็
นี่คือ
ส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของการทำแคมเปญการตลาด
ค่ะ
นะคะก็ วันนี้ของเราที่เราทำเนี่ยก็คือ ในช่วงที่เราเปิดประตูดูแคมเปญ ประเดิมอันแรก
ค่ะประเดิมอันแรกก็คือเป็นของบริษัทProperty Perfect จำกัดมหาชน
จ้ะ อืม
นะคะก็มันถือว่าคนที่กำลังมองหาคอนโดในช่วงนี้ในช่วงโควิด -19 เนี่ย
จ้ะ
พลาดไม่ได้เลยนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยที่
จ้ะ
Property Perfect เนี่ย ให้แคมเปญพิเศษคือ อยู่ฟรีนะคะสูงสุด3ปี โทษค่ะตกใจใช่ไหมคะ2 เดือน2ปี 6 เดือน
ได้30เดือน เห็นนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละอ่ะไม่ใช่ก็ใกล้เออ
2 ปี6 เดือน
ค่ะ
คือ30เดือน30เดือนอ่ะเดี๋ยวพูดบางคน30เดือนมันแค่ไหนว่ามันนับนิ้ว
อืม2 ปีกว่า
2ปี6เดือน 2ปี6เดือนนะคะคือไม่ใช่แค่อยู่ฟรีอย่างเดียว
อืม จ้ะ จ้ะ
นะคะฟรีค่าใช้จ่ายนะวันโอนอีก6รายการ
อันนี้คือส่วนของคอนโด
นะคะ ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งค่าธรรมเนียมการโอนค่าจดจำนอง
จ้ะ
ค่าติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าประปา
อืม
เงินกองทุนแล้วก็ค่าส่วนกลางอีก1ปีนะคะ
จ้ะ
โดยที่ไม่ต้องจ่ายเลยนะคะแล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษสูงสุดอีก2ล้านบาทนะคะ
อืม อือฮึ
ต้องขอย้ำว่าอย่าลังเลเพราะว่าสิทธิพิเศษมากมายแบบนี้มันมีแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ราคาพิเศษเนี้ยมันมีเฉพาะคอนโด9โครงการ
จ้ะ อืม จ้ะ
นะคะซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้าทั้งสิ้นเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น The Sky สุขุมวิทอุดมสุขนะคะ
จ้ะ
ราคาเริ่มต้นที่2ล้าน4 ลดสูงสุด
อืม
2.1 ล้าน หรือ 21% เลย
จ้ะ
นะคะเมโทรสกายบางซ่อนอินเตอร์เชนจ์นะคะ
อืม
อยู่ติด บันไดสถานีบางซ่อนเลยเริ่มต้นที่1.9 ล้านนะคะลดสูงสุด 1.2 ล้านหรือ 28% เมโทรลักรัชดานะคะตรงนี้ใกล้สถานีห้วยขวาง
จ้ะ อืม
ราคาเริ่มต้นที่ 2.68 ล้านนะคะลดสูงสุด
อือฮึ
2 ล้านหรือ 35%เลย
จ้ะ
นะคะ แล้วก็อีกโครงการก็คือเมโทรลักซ์ โรสโกพหลสุทธิสารนะคะราคาเริ่มต้นที่3ล้าน9นะคะลดสูงสุด 2.6 ล้านหรือ
อืม
39%แล้วก็เมโทรลักซ์เกษตรนะคะราคาเริ่มต้นที่2ล้าน2ลดสูงสุด 2.6 ล้าน ส่วนลดนี่คือ 30%โทษนะคะ 39%เลยนะคะแล้วก็เมโทรลักซ์ริเวอร์ฟรอนต์นะคะ
อันนะ
อันนี้ตรงใกล้ MRT สายสีม่วง สถานีไซม้า ราคาเริ่มต้นที่ล้าน8ส่งลดสูงสุด 2.4 ล้านนะคะ
อืม
หรือ 31%นะคะ
จ้ะ
แล้วก็เดอะเรกกระปะพฤกษ์นะคะ เริ่มที่ 1.4 ลดสูงสุดเนี่ยกว่า 1 ล้านบาทเลยนะคะ
อืม
หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 30%แล้วก็ไอคอนโดเสรีไทย ราคาเริ่มต้นที่ล้าน7ลดสูงสุดกว่า 710,000 บาทนะคะ หรือประมาณ
อืม
20%แล้วก็ไอ คอนโด สารยา
จ้ะ
ราคาเริ่มต้นที่ล้าน5ลดสูงสุดกว่า 502,000นะคะ หรือ 33% นะคะ
อืม
เรียกว่าส่วนลดพิเศษสุดๆ ทุกโครงการทุกยูนิตนะคะ ส่วนเมโทรและเกษตรนะคะ ซึ่งใกล้ปิดโครงการเนี่ยตอนนี้เหลือขายไม่มากนะคะ แล้วก็ขายในราคา super hot price เลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ โดยเป็นห้องติดสวนเนี่ยขนาด 35.69 ตารางเมตร ปกติเนี่ย3ล้าน8นะคะ เหลือเพียง2ล้าน3ลดมาเยอะเลยนะคะ ส่วนลดถือว่าประมาณ 1.4 ล้านเลยนะคะ แล้วก็อยู่ฟรี 30 เดือนนะคะโครงการนี้
จ้ะ อืม
แล้วก็เมโทรลักษ์รัชดานะคะ ห้องขนาด 28.85 ตารางเมตรเนี่ยวิวสระน้ำด้วยนะคะ ราคา 4.2 ล้านนะคะเดิมนะคะ เหลือเพียง2ล้าน7 นะคะ
อืม
เรียกว่าลดถึง1ล้าน5เลย
จ้ะ
อยู่ฟรี 30 เดือนเหมือนกัน
อืม
นะคะ แล้วก็เมโทรลักษ์โรสโกพหลสุทธิสารเนี่ยเป็นห้องแบบ two bedroom นะคะขนาด
อืม
52.9 ตารางจุด91 ตารางเมตรนะคะ
จ้ะ
ราคาเดิมเนี่ย6ล้าน5 นะคะ
อืม
ก็ตอนนี้เหลือขายแค่3ล้าน999 นะคะ
3,999,000โอเค
ส่วนลด
เออ
2.5 ล้านนะคะ
เออ
อยู่ฟรี 24 เดือน
เออ
นี่แต่ละโครงการนี่เขาแคมเปญเร้าใจนะคะ
อืม ค่ะอันนี้คอนโด
ที่สำคัญ คอนโดทั้งหมดเลย
ขอแถมเรื่อง แนวราบของ
ค่ะ
Property Perfect นิดนึงเขาก็ออกแคมเปญไม่น้อยหน้าคอนโดอันนั้นอยู่ฟรี3สูงสุด30
ค่ะ ค่ะ
เดือน
30 เดือน
อันนี้เขาบอกว่าแนวราบของเขานะมีแคมเปญก็คือปลอดดอกออกต้นที่จะช่วยให้ลูกค้าคลายกังวลเรื่องการซื้อบ้านด้วยการปลอดดอกเบี้ยนานถึง1ปีแถมมี
ค่ะ อือฮึ
cashback
ค่ะ
คืนเงินด้วย
อืม
เพื่อใช้สำหรับผ่อนเงินต้นได้อย่างสบายก็ 50,000 ถึง 500,000 บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับระดับราคาบ้าน
ค่ะ อืม
และก็ผ่อนต่ำสุดเพียงล้านละ 1,000 บาทในปีแรก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
พอ แล้วก็ล้านละ 2,000 บาทในปีที่ 2 อันนี้ก็เป็นแคมเปญที่เราเอามาเปิดประเดิมเทปแรกในรายการปุ่นหน่อยปนข่าว
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ซึ่งช่วงที่
ค่ะ
2 ก็คือช่วงเปิดประตูดูแคมเปญนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ว่า สัปดาห์หน้า
อือฮึ
เราจะไปเปิดประตูดูแคมเปญของโครงการไหน
บริษัทไหนค่ะ
บริษัทอะไร เดี๋ยวเรานำมาฝาก
ค่ะ
วันนี้น้องบอกสัญญาณแล้วว่า
หมดเวลา
เวลาหมดหมดเวลาเราสองคนปุ่นหน่อย
ค่ะ
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ